สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า วันนี้วันดี วันนี้วันแห่งความสุขความเบาสบายใจ เช้าเช้ากับพลังงานใหม่ เริ่มต้นเดือนใหม่ หนึ่งพฤศจิกายน เริ่มต้นกับสิ่งที่ดีๆ เริ่มต้นกับการมอบของขวัญที่ดีที่สุดให้ตัวคุณเอง ด้วยการรู้ว่าความรู้สึกที่ดีที่สุด นั่นคือการที่คุณรู้ว่าคุณคือของขวัญ สิ่งที่ดีที่สุดได้อยู่แล้วในตัวคุณนะคะ วันนี้เริ่มต้นด้วยความรัก เราไม่สามารถจะดำเนินชีวิต ได้อย่างมีความสุขได้เลย หากขาดพลังของความรัก ความเชื่อมั่น และความหวังที่สดใหม่ในทุกๆวันนะคะ คนที่คุณรัก จะยังคงรักคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานแค่ไหน สิ่งหนึ่งที่ จะทำให้พลังรักนั้นยังคงอยู่ในตัวคุณและอยู่ในพลังงานของคุณ คนที่คุณรักพลังงานที่คุณรักได้รวมอยู่ในความฝัน ได้รวมอยู่ในคำอธิษฐานของคุณ อยู่ไหม หาก เขายังคงอยู่ตรงนั้นที่เดิมเหมือนเดิม และเขาก็จะยังคงอยู่ตรงนั้นเสมอ คนที่รักคุณ มีข้อความใดอยากจะส่งถึงคุณในวันนี้คะ คนที่รักคุณพลังงานที่รักคุณมีข้อความใดอยากจะส่งถึงคุณในวันนี้คะ Nine of Cups เขาอยากจะบอกคุณว่า คุณคู่ควรกับความสุข คุณคู่ควรกับความรัก และความ สบายใจ คุณงดงาม คุณสง่างาม Nine of Cups คือคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวเอง คนที่คุณรู้ว่า คุณคือของขวัญ คุณงดงามในแบบคุณ คุณสวยงามเสมอในสายตาของคนที่รักคุณนะคะ จงเชื่อมั่นว่าคุณคือพลังงานของความสุข คุณคือความรัก และตัวคุณเองก็รวมอยู่ในคำอธิษฐานของคนที่เขารักคุณเช่นกันนะคะ สิ่งดีๆ คำพูดดีๆ ความรู้สึกดีๆ นี่คือพลังงานที่คุณจะดึงดูดแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิต คิดและพูดในสิ่งที่หัวใจคุณปรารถนานะคะ เรื่องราวดีๆ ความรักและความ สุข ความรักจะไม่ทอดทิ้งคุณ หากคุณไม่ทอดทิ้งความรัก ความรักจะอยู่เคียงข้างคุณและคอยจับมือเดินไปกับคุณอยู่เสมอ ในทุกๆที่ที่คุณอยู่ ไม่ว่าคุณกำลังจะทำสิ่งใด พลังงานความรักอยู่เคียงข้างคุณและเป็นพลังงานที่คอยสนับสนุนคุณอยู่เสมอ คุณไม่ได้อยู่เพียงลำพัง คุณมีพลังงานที่รักคุณคอย อยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ เพราะว่าคุณเป็นที่รักอยู่เสมอ ข้อความใดคะที่อยากจะส่งถึงคุณในวันนี้ ความรัก คิดถึงคุณ และคุณคือความรัก รักยังคงจะเป็นรักอยู่อย่างนั้น หากคุณยังยืนยันและมั่นคงที่จะรักอยู่เสมอนะคะ Seven of Pentacles เขาอยากจะบอกคุณว่าขอให้คุณหมั่นดูแลรักษาสุขภาพร่างกาย ขอให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรง ขอให้คุณเชื่อมั่นและเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความรักความสุขและความสำเร็จนะคะ สิ่งดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ เมื่อคุณเชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถ ยังคงรักษาพลังงานความรักที่มีให้กับตัวเอง คุณ รักตัวเองมากพอ ความรักที่คุณมีให้กับตัวเอง จะดึงดูดความรักที่คล้ายกับคุณ ทุกๆความคิดทุกๆความรู้สึกที่คุณมี คือพลังรัก ที่เต็มเปี่ยมด้วยความแข็งแรงมั่นคง คุณเข้มแข็ง คุณ ดูดี คุณดู หล่อ ดูสวย และดู เต็มไปด้วย แรงบันดาลใจที่ดีนะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถทำให้พื้นที่ของความสุขความรักของคุณเต็มไปด้วยความ สบายใจ Seven of Swords เจ็ดดาบคือความลับที่ยังคงซ่อนอยู่ในหัวใจของคุณ นั่นคือความรู้สึกที่ดีและความรู้สึกที่คุณเชื่อมั่นว่า สิ่งที่อยู่ในหัวใจของคุณนั้นจะยังคงเป็นพลังงานของความรักที่ยังคงจะรักอยู่เสมอ Ace of Wands คุณจะได้ทำในสิ่งที่สร้างสรรค์ คุณสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยพลังของความรัก ทำในสิ่งที่คุณรัก และสิ่งดีๆ โอกาสดีๆ จะนำพาให้คุณพบกับความสุขและความสำเร็จ Six of Swords หากคุณกำลังอยู่ในสภาวะของความ หวั่นไหว และคุณ ยังคงลังเลสงสัยและไม่มั่นคง ขอให้เชื่อมั่นว่านี่คือจุดที่คุณจะต้องออกจาก ความ เศร้าและออกจาก สถานการณ์นี้ และคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในจุดที่ทำให้คุณ รู้สึกตกหลุมรักตัวเอง The Temperance สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังจะบอกว่าขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถ